สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสาธิตวิธีการใช้ยางจับดินสอปลาโลมาที่ส่งไปให้นะคะ เพราะเห็นจากในรูปภาพที่ส่งมายังใช้งานกันไม่ถูกต้องนะคะ คุณแม่เลือกดินสอที่ลูกใช้เขียนนะคะ แล้วใส่เข้าไป ไม่ต้องลึกมากนะคะ เพราะถ้าเราใส่เข้ามาลึก มันจะทำให้เขาน้ำหนักมือไม่ได้นะคะใส่ประมาณนี้ ตำแหน่งเหมาะสมเหมือนกับเวลาเราคนโตเขียนหนังสือเลยนะคะ บางคนจับอย่างนี้ไปกำเอาก็ไปกำอยู่ดีนะคะ ยังถือว่ายังจับไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคุณแม่จะเห็นว่าปลาโลมามันจะมีในส่วนตรงนี้ที่เป็นร่องนะคะ ให้เด็กๆเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ จับกดลงไปตรงร่องเลยนะคะส่วนด้านล่างที่เป็นรอยเว้า นิ้วกลางจะสอดเข้าไปพอดีนะคะ ในช่วงเริ่มต้นยังไม่ซีเรียส แต่ขอให้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะ จิ้มอยู่ด้านบนและนิ้วกลางเขาจะสอดไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปจับตรงส่วนอื่นก็ถือว่ายังใช้ยางจับไม่ถูกต้องนะคะ จับดินสอก็ยังไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นใช้แบบนี้นะคะ แล้วก็เริ่มเขียนได้นะ คุณแม่ลองดูก็ได้ว่าถ้าจับแบบที่คุณครูแนะนำอย่างนี้ มันจะทำให้เขียนถนัดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เจ็บมือด้วยนะคะ หากพบปัญหาใดๆ ก็ส่งข้อความมาพูดคุยกันได้ค่ะ คุณแม่หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ